มาจ้ะ มาทำไส้ กะหรี่ปั๊บกัน อันนี้ยายทำไปแล้วนะคะยายหั่นไปแล้ว นี่ยายหั่นไปแล้วค่ะ หั่นแล้วต้มไปแล้วด้วย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ มาหั่นในเจ้าน้ำตานี่ นี่ค่ะ มาหั่นเจ้าน้ำตา หั่นทีไรร้องไห้ทุกครั้งเลย เนี่ย หั่นแล้วร้องไห้ทุกครั้ง โอ้ย ใครหั่นแล้วไม่ร้องไห้มั่งเนี่ย มีใครหั่นไม่ร้องไห้มั่งเนี่ย เดี๋ยวยายจะถ่ายตอนผัดให้ดูนะคะ ยายจะหั่นตอนผัดให้ดูแล้วก็จะมียายจะทำไส้หวานด้วยนะคะทำกะหรี่ปั๊บยายทำไส้หวานด้วย ยายจะทำไส้หวานจ้ะ ทำไส้ถั่ว ทำทำไส้ถั่ว นั่น ทำ ทำทำไส้ถั่ว ทำไส้หวานน่ะถั่วเขียว ที่จริงอะ โอ้ย เมื่อกี้คุยกับน้องกา บอกว่ายายบอกว่ายายร้องไห้อยู่ เป็นอะไรร้องไห้วะ เอาหัวหอมให้ดูหัวเราะกันท้องแข็ง หัวเราะกันหัวเราะกันท้องแข็งเลย ยายจะทำนี่นะคะ วันนี้ยายยายไม่มีไก่นะคะยายไม่มีไก่ยายพอดียาย ซื้อหมูมา ยายก็เลยเอาหมู อืม ยายก็เลยเอาหมูมาเลย โอ้ยน้ำตาเล็ดน้ำตาไหล เมื่อกี้ผัด ไส้นั่นเสร็จไปแล้วนะคะไส้ปอเปี๊ยะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ไส้ปอเปี๊ยะ ยายทำเสร็จไปแล้ว ไม่แน่นะคะ คลิปนี้ยายอาจจะถึงสิบนาทีก็ได้ หรือว่าก็ไม่งั้นก็ครึ่งชั่วโมงไปเลยผัดไส้ เอ้ย เขาทำให้ฉันเสียใจหัวหอม โอ้ยน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเลยค่ะ นั่งไม่ได้แล้วต้องยืน หัวหอมแค่นี้หั่นแค่นี้เห็นแล้วแบบตั้งกี่นาทีเนี่ยดูดิตั้งสี่ห้านาที เออเออ <laughs> หัวหอมแค่นี้หั่นตั้งสี่ห้านาที เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย สวัสดีค่ะ ต่อนะคะ นี่ยายจะผัดไส้ ขนม ไส้กะหรี่ปั๊บนะคะ อันนี้ไส้หวานยายนึ่งไว้แล้วนะคะ ถั่ว แต่ยายยังไม่ได้ทำ ไม่ ไม่รู้ว่าจะนั่นทำเสร็จหรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะได้ให้ทำโดย ให้ดูทีเดียวกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะ นั่นพักแล้วให้ดู ครั้งเดียวกันไปเลย ทำยาวๆไปเลย อันนี้ผัดไส้กะหรี่ปั๊บก่อนนะคะ นี่ลงสามเกลอไปก่อนค่ะ ลงสามเกลอไปก่อน แต่ไม่รู้นะ ใคร ใคร ใครไม่ใช้แต่ยายใช้นะคะ สามเกลอ สามเกลอก็ ไม่มีอะไรมากหรอก เดี๋ยวก่อน พริกไทยยายอยู่บนนู่น คือแบบต้องการให้มันเผ็ดหน่อย ถ้ามันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะคะ ไส้กะหรี่ปั๊บ นี่ค่ะ ยาย แบบเป็นเม็ดแต่ยายมา มา มาโขลกเอง ยายเอามาโขลกเอง นะคะ โอ้ย ไม่ไหว หัวฟูเลย <laughs> วันนี้ยายไม่ได้ใส่เสื้อกันเปื้อนนะ ไม่ได้ใส่หมวกด้วย เพราะว่า สระผมแล้วแทนที่จะใส่หมวกไม่ใส่นะ ผัดไอเนี่ย เดี๋ยว เปิดเสียงมันจะดังหน่อยหรือเปล่าคะ มันดังอ่ะเนาะ ไม่เปิดดีกว่า ช่างมันเถอะ เพราะสามเกลอใส่แค่ก้อนเดียว กลัวไม่เผ็ด ไส้กะหรี่ปั๊บมันก็ต้องเผ็ดหน่อยๆถึงจะอร่อย หมูยายซื้อมาบดเองนะคะ เราไม่ต้องเอาละเอียดมาก ถ้าซื้อที่เขาบดแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเขาล้างหรือเปล่า ส่วนมากยายจะซื้อมาบดเองนะคะ ไก่ยายก็ซื้อมาเป็นตัว ยายก็เอามานั่นเอง ยายก็ซื้อมานั่น ยายก็มา เพราะเครื่องบดยายมีหมดทุกอย่าง จะเป็นแบบว่าบดละเอียดบดอะไรของยายมีหมดทุกอย่าง ยายมีหมดทุกอย่าง วันนี้คงทำไม่ทันนะคะ ยายว่านะ ยายคงทำไม่ทัน แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวก่อนดูก่อน เพราะว่านอนดึกอยู่ นอนดึกอยู่ ดูกันยาวๆไปเลยนะคะ